วันต่อวันวันต่อวัน วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวันวันต่อวันที่พระองค์ทรงนำฉันจะทำตามที่พระองค์ทรงไป ฉันจะไป วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวันวันต่อวัน วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวันวันต่อวัน วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซูวันต่อวันวันต่อวันที่พระองค์ทรงที่พระองค์ทรงนำฉันจะทำตามที่พระองค์ทรงไป ฉันจะไป วันต่อวันฉันเดินไปกับองค์พระเยซู มั่นใจในความรอดให้มีความเชื่อมั่นในพระคุณของพระเจ้าเราเชื่อวางใจความจริงของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเตือนใจหนุนใจกำลังใจและให้มีฤทธิ์เดชแก่ข้าพระองค์ให้แก้ไขปัญหาทุกประการในหัวใจในชีวิตของข้าพระองค์พระองค์ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดขอพระองค์ทรงนำพาเลี้ยงดูชีวิตของข้าพระองค์ให้ฟื้นฟูจิตวิญญาณมากมายแก่ข้าพระองค์ให้ความเชื่อมั่นได้กลับมาสันติสุขได้กลับมาในหัวใจของข้าพระองค์เราจะเดินติดตามพระองค์เชื่อวางใจพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนถ้าเราไม่ได้นะครับปฏิบัติตามนะครับไม่เคยมีประสบการณ์คงไม่รู้เรื่องนะครับแต่เมื่อเรานะครับสำแดงความรักเหมือนพระเจ้านะครับพระเจ้าสำแดงความรักยอมเสียสละทั้งสิ้นกับเราเลยทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แก่เราเลยนะครับแม้ว่าเราเป็นคนบาปแต่ว่าพระองค์ทรงรักเรา นะครับ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นความรักรักเรานะครับไม่ให้พินาศครับ ไม่อยากจะพินาศชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายทุกคนครับ แต่พระองค์ทรง ให้โอกาสใช่ไหมครับให้โอกาสกับมนุษย์ทั้งหลายว่าผู้ที่ต้อนรับพระองค์และผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์เขาจะนะครับไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ครับ นี่คือทางแห่ง พระเยซูคริสต์นะครับ นี่ก็คือเป็นไม้กางเขนของพระเยซูด้วยนะครับเราไปหาพระเจ้าได้ยังไงครับโดยผ่านทางไม้กางเขนพูดถึง พูดถึงนะครับความตายของพระเยซูและเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูคริสต์เสด็จลงมาโลกนี้ บังเกิดมาโลกนี้นะครับให้สำเร็จธรรมบัญญัติทั้งสิ้นเลยครับ แค่เราต้อนรับและเชื่อพระเยซูคริสต์ เราได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้นและเปลี่ยนฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าครับเป็นพระคุณของพระเจ้าเรียกว่าพันธสัญญาใหม่นะครับขอบคุณพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตที่ชำระบาปทั้งสิ้นของท่านครับ เมื่อเราทำพิธี เราเป็นหนึ่งในความรักภักดี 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 ยิ่งยังชีพเราผูกพันพระองค์พระวิญญาณ